To the mountain. I like Buddha. I make Buddha, Buddha, Buddha. นะครับธรรมชาตินะครับ ก็จะลงอยู่ช่องผมนะครับ บารมีปู่ฤาษีร้อยแปดนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ทั้งหลายนะครับใครมามองแง่ดีก็ ขอให้มีโชคให้มีลาภนะครับใครมามองด้านลบก็ เป็นความสุขของเขาไปเนาะผมถือว่าอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ผมเป็นคนที่ ชอบสะสมหินแปลกๆอะไรอย่างนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับ เออ ลึกมากเลยดอก จะล้ม เที่ยวป่านะครับ